อันนี้แนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อต๋อมค่ะ
น้องต๋อมนะน้องต๋อมรู้จักพี่เอ๋มานานแล้วแหละ หลายปีแล้วเนาะ ก่อนที่จะไปต่างประเทศเนาะ ตอนนั้นเราเคยมาเรียน ตอนนั้น
ใช่ เรียนต่อขนตา
ต่อขนตาเนาะ แล้วทำไมวันนี้ถึงตัดสินใจมาเรียนเรื่องลายมือคะ
เอ่อสนใจเรื่องศาสตร์มูเตลูนิดหน่อย อยากจะเจาะ อยากจะเจาะ ว่าครูเออืมเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มีความรู้ประมาณว่า มีอะไรเจาะความรู้ครูเอได้บ้าง
อ่า มีความรู้อะไรของครูได้บ้างใช่ไหมคะ เมื่อกี้น้องต๋อมบอกว่าเลยนะ เมื่อกี้พี่พี่สอนแบบไหนนะ ที่พี่บอก พี่นะ
ที่พี่บอกว่านั่งสมาธิใช่ไหมดูอ๋อ
อ๋อการการสอน
ครูเอบอกว่าครูเอสอนสอนคนคล้ายๆอธิบายผ่านเรื่องราวของตัวเอง
อืม แล้ว
อธิบาย
เข้าใจง่ายไหม
ก็เข้าใจง่ายมันทำให้ อืม
คือหนูอ่ะซื้อคอร์สออนไลน์พี่ไปแล้ว
จำง่าย
ตอนอยู่ต่างประเทศ ตอนนี้อยู่ประเทศอะไรนะคะ
ใช่อยู่ประเทศออสเตรียค่ะ
ออสเตรเลียใช่ไหมคะ อ่ะแล้วซื้อคอร์สไปแล้ว กับการที่มานั่งฟังพี่เล่าเรื่องเมื่อกี้เนี่ย กับเออนี่คือพี่เล่าเรื่องเส้นชีวิตพี่เองนะเส้นในลายมือของพี่
อือฮึ
มันทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้นกว่าที่เราดูคลิปไหมคะ
เข้าใจง่ายขึ้นนะเข้าใจง่ายขึ้นแล้วก็เราถามตัวต่อตัวได้อือฮึเราถามตัวต่อตัวได้เราไม่เข้าใจอะไรแล้วก็ค่ะง่ายกว่าง่ายกว่า
นี่ค่ะ แล้วมันจริงๆการทายลายมือมันยากไหม
มันก็ไม่ยากไม่ยากนะไม่ยากนะอืม
ใช่ไหมคะ เพราะผ่านการเล่าเรื่องแล้วก็จะเข้าใจง่ายว่าเฮ้ยไอ้เส้นทะเยอทะยานนี่ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ทำไมสี่เหลี่ยมเนี้ยเขาถึงพูดแล้วคนเชื่อทำไมเขาถึงมีเกียรติยศในเนินเกียรติยศเนี่ยทำให้เขามีชื่อเสียงทั้งๆที่ดูแล้วอ่ะเหมือนหนูก็บอกว่าติดตามพี่มานานแล้ว
มันผ่านกันแล้วเรื่องใช่ อือฮึ อือฮึ
ไม่เคยเห็นผลงานพี่เลย แต่พี่เป็นคนดังไหมคะ
ดังค่ะ
ใช่ไหมดังข้ามประเทศไปเลย
ดัง
ใช่ไหมคะเออ
นักเรียน นักเรียนออนไลน์คนแรกไม่ได้เรียนเลยต้องต้องกลับมา
นะคะก็บอกเลยว่าเนี่ยมันเป็นเส้นทำงานจริงๆนะคะ
มาติดตาม
ก็มี V Victory ในเนินเกียรติยศนะคะ ก็เลยทำให้แล้วพี่ก็อธิบายหนูฟังว่าเฮ้ยเส้นช่วยชีวิตของพี่ทำงานแบบไหน แล้วเส้นเสน่ห์ของพี่ทำงานแบบไหน อันนี้พี่อธิบายตลอดนะคะทำให้นักเรียนเข้าใจง่าย แล้วที่พี่ออกมาสอนพี่ก็กล้าพูดคำนี้ว่า พี่แค่แบ่งปันความโชคดีของพี่นี่แหละ ออกมาสอน ถ้าเกิดสอนดูลายมือเฉยๆพี่จะไม่อยากสอนเพราะอะไร หนูรู้ว่าตัวเองไม่มีวาสนาหนูจะทำยังไง
เติมเส้นวาสนา
ก็นี่ไง เพราะมันมีวิชาสักลายมือไง ครูถึงออกมาสอนพวกคุณ เพราะว่าอะไร ถ้าครูสอนดูลายมือเฉยพวกคุณรู้แค่ว่าคุณไร้วาสนานะ คุณไม่มีเส้นช่วยชีวิตนะ คุณไม่มีเส้นหลักฐานนะ คุณไม่มีเส้นเสน่ห์นะ คุณไม่มีเส้นนั้นเส้นนี้ ถามว่าชีวิตที่มันแบบไม่มีหนทางอย่างนั้นจะจะทำเพื่ออะไรคะ แต่เมื่อไหร่ที่เราเรียนลายมือแล้วเรามีการสักลายมือคือการแก้วาสนาถูกไหมอ้าวไม่มีวาสนาเนินจันทร์เหรอจ๊ะ เดี๋ยวก็เติมจ้านะคะ ไม่มีเส้นเสน่ห์เหรอจ๊ะ เดี๋ยวก็เติมจ้านะคะ
เหมือนเติมคิวใช่ไหมให้มันสวยขึ้นให้มันดูดีขึ้นให้มัน
นะใช่เออใช่มันเออใช่ใช่ อันนี้หนูเข้าใจเหมือนพี่เลยว่า คนเราอ่ะ มันต้องศัลยกรรมนะ มันถึงสวยขึ้น คิ้วเดิมๆโอเคไหมคะ ไม่
ไม่พอใจ
ไม่เอาฉันไม่อยากได้คิ้วเดิมๆ
ต้องสวยกว่านี้
ฉันอยากได้คิ้วที่เป็นแบบว่าทรงที่มันทันสมัยขึ้น ตื่นนอนมาแล้วสวยเลยไม่รกทก ไม่คือกันเหมือนกันวาสนาก็เหมือนกัน เราสามารถแต่งเติมได้แต่อย่าให้เกินวาสนานะคะ อันนี้ที่พี่บอกกับหนูว่า เอ้ยหนูสวดมนต์มาบ้างก็ดีแล้วมีการนั่งสมาธิ
อย่าให้อย่าอย่าให้เกินเอ่อแรงบุญกับแรงกรรมด้วยใช่ไหม
เกินวาสนา ใช่ใช่ค่ะ อย่าให้เกินวาสนาของเขา เพราะอะไร ถ้าเกินวาสนาของเขาอะค่ะ เขารับไม่ไหวอะสมมติว่าหนูมีก้อนบุญอยู่ก้อนหนึ่ง ก้อนบุญเนี้ยสิบกิโล หนูถือไหวไหม ถ้าบอกว่าไหวโอเค แต่ถ้าสิบห้ากิโลยี่สิบกิโลหนูสามารถเดินไปไหวไหม ถือได้อะ แต่เดินไปอีกสักสิบกิโลได้ไหม หรือเดินไปร้อยกิโลไหวไหม แต่ชีวิตของเรามันต้องเดินไปเรื่อยๆถูกไหม เราไม่ได้ตายวันนี้พรุ่งนี้นะจ๊ะ <laughs> เรายังอยู่อีกหลายปีมากนะคะ การเติมบุญอย่าให้มันหนักเกินไปให้เขาเดินแบบสบายๆ ถูกไหม เติมนิดหน่อยก่อน ถึงบอกว่ามาเรียนเองเถอะลูก เพราะถ้าคุณไปเติมนะ จะเหมือนสร้างหักคิว เอาให้คุ้มเข้มๆไว้ ถูกไหม แต่ถ้าเราเติมเองเป็นอ่ะ ก็เบาๆไว้ เดี๋ยวเติมใหม่ใช่ไหมเออ
ชี้ทางชี้ทาง
ว่า เฮ้ย
สักคิ้วก็สร้างทรง
ใช่ ก็เหมือนว่า เฮ้ย วันนี้คุณขาดอะไร ขาดเสน่ห์เติมเสน่ห์ก่อน ขาดคนช่วยเหลือเติมคนช่วยเหลือก่อน ขาดชื่อเสียงเติมชื่อเสียงก่อน อยากได้อะไรเติมอันนั้นก่อน พอได้แล้วค่อยเติมอย่างอื่นไป ไม่ใช่แบบกระหน่ำเลยจ้า ฉันจ่ายตังค์มาแล้ว ฉันต้องเอาทุกเส้นนะคะ จะเอาทุกอย่างเลยจ้า แล้วหนักเกินบุญเนาะ เดินไม่ไหว นะ อันนี้เป็นเทคนิคนะคะว่าการเติมเราจะเติมแบบไหนนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วหนูก็ต้อง